สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆ คนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซีในวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ก็อัปเดตนะข่าวในเมื่อเช้านี้นะครับที่ ผมได้วางแนวทางไว้ว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ว่าจะ short ลูน่าหรือเปล่านะครับในช่วง 7 โมงเช้านะครับ สรุปนะพอตอนถึง 7 โมงเช้านะก็เลย ไม่ได้ซื้อนะครับหรือว่าไม่ได้เข้าออเดอร์ตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่า ได้ เห็นนะครับ ข่าวหนึ่งนะก็คือเป็นบทวิเคราะห์นะครับว่าเหรียญ5เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่น่าจับตามองนะครับผ่านเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลยไปเจอนะครับมี1ใน5เหรียญก็คือเป็นเหรียญลูน่าด้วยนั่นเองนะครับเนี่ย top 5นะเหรียญที่น่าจับตามองนะครับ Bitcoin Luna Near นะครับ VET แล้วก็ GMT นะครับ ก็เลยยังชะลออยู่นะครับผมยังตอนนี้ยังชะลออยู่ เนื่องจากว่ามี 2 ปัจจัย 1 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้3กับ4เนี่ยครับ เฟดเขาจะประกาศ นะเรื่องของมาตรการต่างๆออกมา เราก็จะได้รอดูท่าทีไปด้วยนะครับ การที่เราไม่ได้ทำอะไรในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นะครับ2นะบทวิเคราะห์บางบทนะครับก็ได้บอกว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่นะครับ อันนี้ไม่เชิงว่าเป็นบทวิเคราะห์เป็นสถิติมากกว่านะครับ บอกว่า Bitcoin ตอนนี้เหลืออยู่ใน ระบบนะครับ ระบบเทรดใน Exchange ที่เราซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ น้อยมากนะครับ เหลือน้อยมาก จากก่อนหน้านี้ก็มีแค่ประมาณ 18% จาก Bitcoin ทั้งหมดในโลกนะครับ เขาก็ ค่อยๆโอนออกไปเก็บเอาไว้ใน กระเป๋าส่วนตัวอะไรเงี้ยครับไม่ได้หมุนเวียนใน Exchange มีน้อยมากๆเลยนะครับเมื่อมีน้อยอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับมันจะสะท้อนถึงราคาที่ดีดขึ้น เพราะคนก็จะถ้าเกิดคนอยากจะได้ใช่ไหมเขาก็จะแข่งกันประมูล คล้ายๆการประมูลอ่ะราคาก็จะสูงขึ้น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  เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับบิตคอยให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะครับ เนื่องจากมันมีจำนวนน้อย แต่มีคนที่ต้องการเนี่ยเยอะนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นก็เลือกของหลัก demand supply เนาะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้มันขัดแย้งกันอยู่ตรงที่ว่าด้วยสถิติบอกว่าบิตคอยหมุนเวียนน้อย ราคาจะเด้งขึ้น แต่ข่าวกระแสต่างๆนะครับ รวมไปถึงกราฟตอนนี้นะครับเฟดนี่ก็เดี๋ยวรอดูนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ 3-4 พฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงของการประกาศออกมานะเดี๋ยวเรารอติดตามข่าวก่อน แต่กราฟเนี่ยนะครับก็บอกว่าเป็นทิศทางขาลงอย่างชัดเจนเอ๊ะ มันขัดแย้งกันอยู่นะครับ กราฟเป็นเรื่องของสถิติ นะครับเป็นเรื่องของสถิติว่าตอนนี้ เทรนนะ หรือทิศทางต่างๆนะครับ ราคามันลงอย่างต่อเนื่อง แต่ผมก็ แอบลุ้นนะครับด้วยถ้าดู time frame week เนี่ยมันลงมา 5 สัปดาห์ติดนะครับ สัปดาห์นี้ ถ้าเฟดประกาศข่าวดีด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาได้นะครับ แต่ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ถามว่าลงมากพอหรือยังผมว่าลงมากพอแล้ว ลองดูในอดีตตอนนี้นะครับ ที่ลงเนี่ย1 2 นิ่งนะฮะตีว่านิ่งนะฮะ3นะครับ4นะฮะขึ้นมานิดนึงพอ 5 ก็ดีดขึ้นไป แล้วก็ดีดอีก สุดท้ายก็ร่วงลงมานะครับ ซึ่งเนี่ยมันอยู่ในกรอบ sideway เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระชากขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ย่อลงมาตรงนี้ พยายามรับเนี่ยอยู่แถวๆตรงนี้ครับ 37,000 38,000 ตรงเนี้ย ฉะนั้นผมเลยมองว่า มันไม่ได้มีวี่แววว่าจะลงไปหนักกว่านี้นะ เท่าที่ดูนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นหรืออย่างไรนะครับ ถ้าพูดถึง time frame week เนี่ยกว้างพอสมควรใน week เนี่ยครับผมคิดว่าจะดีด ผมคิดว่ามันจะดีดขึ้นนะ แต่ในการดีดครั้งเนี้ยครับ เราไม่รู้เลยว่าจะดีดวันไหน แล้วดีดแบบปึ้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวลูดลงมาอีกเนี่ย เข้าซื้อไม่ทันอยู่แล้ว ถึงซื้อทันก็ขายไม่ทันอยู่แล้วนะครับ มันเร็วเกินไป เพราะมันไม่ใช่เทรนด์ เทรนด์ใหญ่ของมันจริงคือเทรนด์ลงอยู่ตอนนี้ครับ วิธีการก็คือถ้าริบบิ้นแดงเนี่ยเราต้อง short นะครับ ก็คือรอให้มันดีดขึ้นครับ พอมันสูงประมาณนึงแล้วเราค่อย short ลงมา แต่นั่นต้องหมายความว่าเฟดเนี่ยประกาศข่าวในแง่ลบขึ้นดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยมากมายนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกัน แต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เฟดประกาศข่าวแบบแย่เลยแล้วราคาร่วงตึ้งลงมาเลยเนี่ย ก็แน่นอนอาจจะสิ้นสุดขาลงทันที เมื่อมันลากลงมาแบบรุนแรงนะครับ เหมือนกับเนี้ยเห็นไหม ลากตึ้งยกขึ้นไปลากลาก แล้วก็ลากอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าย่ำอยู่ตรงเส้นสีฟ้านี่ครับหลายครั้งเลยเห็นไหมฮะ1 2 3 4 5 6 6 ครั้งนะฮะเส้นนี้นะครับ เส้นราคาตรงเนี้ย ก็ถือว่า ใช้ได้เลยแหละนะครับ ราคาที่ย่ำอยู่ ถ้ามาดูใน time frame day นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นเทรนลงอยู่นะครับ ถ้าผมจะเข้าออเดอร์นะครับ ในช่วงนี้ก็คงจะเป็นออเดอร์ short หรือว่าทำกำไรขาลงนะครับ ผมจะไม่มีทาง ที่จะเข้าไปซื้อนะครับ long หรือว่าเทรนขาขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญใด ๆ ก็ตาม นะครับ ถ้า Bitcoin เป็นเทรนลงอย่างนี้แล้ว เหรียญใด ๆ ก็ตามไม่ควรเข้าไปเล่นนะครับ เมื่อวานนี้ นะมีเหรียญอะไรนะเจฟินใช่ไหมที่บอกว่าดีดขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็บอกว่ากราฟเนี่ยทุกทางทุกทิศอันเนี้ยก็บอกว่าเป็นเทรนขึ้นหมดเลยนะครับเป็นเทรนขึ้นหมดเลย วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนยังนิ่งอยู่นะครับ ผมเล่นสูตรแบบนี้ก็คือเราดูหัวเรือใหญ่นะครับว่าไปทางไหน ณตอนนี้บิตคอยบวกอยู่ 0.31 แต่เหรียญเล็กๆเริ่มไม่เอาด้วยละ เห็นไหมเริ่มไม่เอาด้วยละเพราะบิตคอยมันลากขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับงั้นพอบิตคอยย่อลงมาไม่ทันติดลบเลยเหรียญเล็กๆก็รีบหนีตายกันหมดนะครับก็บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย เป็นเทศกาลเมารุมถึง นะครับเนี่ยเมาลุมแล้วก็โดน วานนะครับกระชากตบลงมาตบลงมากระชากนะครับ เนี่ย ลูน่าถ้าผม short ไปก็เจ๊งนะครับวันนี้ นะครับถ้า short 7 โมงเมื่อเช้านี้ตอนนี้ก็โดนไป 2.5% นะครับเนื่องจากมันอยู่ในกลุ่มเหรียญที่น่าจับตามองด้วยมันมีโปรเจกต์ออกมามันมี นักวิเคราะห์ให้ความสนใจอะไรค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยเบรกไว้ก่อนก็ต้องขอบคุณข่าวนะครับจากเว็บไซต์นี้นะที่ทำให้ผมเอ๊ะแล้วก็เอะใจนิดนึงนะครับพอเอะใจปั๊บก็เลย โอเคเราเบรกแล้วก็พอไป search ว่าโอเคเฟดจะประชุมวันที่เท่าไหร่จะประกาศผลออกมาวันไหนก็ได้รู้เลยว่าตัวเลขก็คือวันที่3วันที่4นี่แหละครับ ฉะนั้นวันที่5พฤษภานี้จะเป็นจุดสตาร์ท ว่าเราจะ short ต่อ หรือ จะขึ้นนะครับตลาดจะดีดขึ้นเลยนะครับ แต่ใจผมนะครับอยากให้มันดีดขึ้นมารับข่าวเฟดครับ แล้วสุดท้ายมันจะต้องโดนทุบลงมาอีกรอบหนึ่ง ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เถอะนะครับในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอยากให้เฟดประกาศข่าวดีขึ้นมาก่อน ให้คนมันตื่นตัวก่อนนะครับเพราะว่าการที่คุณเห็นบิตคอยน์ขึ้นรอบนี้เนี่ยไม่ใช่ขึ้นด้วยเฟด ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับเนี่ยเทรนด์นี้ที่ขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่ใช่มาตรการของเฟดนะครับบิตคอยน์ขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับ เงินเฟ้อนะครับเงินดอลลาร์มีปัญหา แล้วก็ มีนักลงทุนรายใหญ่นะครับให้ความสนใจกับบิตคอยน์ นะครับเช่นอีลอน มัสก์เช่น MicroStrategy นะครับเช่นบริษัท Apple Google อะไรเงี้ย พวกยักษ์ใหญ่ทั้งหลายอ่ะเข้ามาจับมือเข้ามา ถือครอง Bitcoin แล้วก็ประกาศข่าวออกมาฉะนั้นทุกครั้งที่ Bitcoin ขึ้นเป็นเทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้เกิดจาก เฟดมีมาตรการที่เลวร้ายทำให้คนหันใจมาเทรด Bitcoin ไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นปัจจัยส่วนเล็กๆส่วนใหญ่เฟดเวลาประกาศข่าวดีออกมา Bitcoin ไม่ค่อยขึ้นหรอกแต่ถ้าเวลาประกาศข่าวที่มันเป็นลบต่อ Bitcoin อ่ะ Bitcoin จะร่วง แต่ถ้าประกาศข่าวไหนที่เป็นบวกต่อ Bitcoin Bitcoin ไม่ค่อยขึ้นครับ ฉะนั้นผมเลยไม่หวังว่าราคามันจะขึ้น ด้วยเฟดนะครับ ก็เลยต้องรอดูก่อน ตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ เทรนเป็นเทรนลงคือต้อง short อย่างเดียวนะครับ คือต้อง short อย่างเดียวดูวันก่อน นี่ครับ ลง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 ยกปั๊บถ้า short ทันเนี่ย ตึ้งลงมา 5% เห็นไหมครับ ล่วงลงมายกยกยกตรงนี้ผมเปิด short อีกแล้วตึ้งลงมา 2 แท่ง อันนี้ยกขึ้นมาเนี่ยไม่แน่นะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้พรุ่งนี้อาจจะขึ้นมะรืนนี้เฟดประกาศข่าวลงมาตึ้ง เนี่ยก็เป็น pattern อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ลงแล้วก็ยกแล้วก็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 ลงแล้วก็ยก แต่ในเทรนใหญ่ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงเรื่อยๆเลย นะครับ เป็นแนวโน้มขาลงเรื่อยๆเลย สังเกตเส้นสีฟ้ากับเส้นสีแดงครับ เวลาตัดกันเมื่อไหร่จะเป็นเทรนขาลงแบบค่อนข้าง หนักหน่วงเลยแหละนะครับ ค่อนข้างหนักหน่วงเลย เดี๋ยวจะให้ดู อ๋อ มีแค่รอบนี้รอบเดียวฮะที่สีฟ้าตัดสีแดงลงมานะครับ นิดหนึ่งแล้วก็ดีดขึ้น ก่อนหน้านี้สีฟ้าไม่เคยตัดสีแดงเลยนะครับ มีแต่ตัดสีเหลืองนะครับ นี่ ตัดสีเหลืองราคาร่วงลงมาถึงนี่เลยครับ ลึกมาก แล้วก็ดีดขึ้นนะ พอสีฟ้าตัดขึ้นเหนือเส้นทุกเส้นครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นทันที เส้นสีฟ้านี่เขาเรียกเส้น EMA 55 เนาะ นะครับ ตัดขึ้น ตัดขึ้น พอสีฟ้าเริ่มเลี้ยวหัวลงนี่ก็คือเป็นเทรนขาลงละ เห็นไหมฮะ เป็นเทรนขาลง นี่ตัดสีน้ำเงิน 1 เส้นนะครับ ก็ลงต่อนะ ตัดสีเหลือง 2 เส้นฮะ ก็ลงหนักไปอีกนะครับ สุดท้ายมาตัดสีแดงครับ ก็สุดนะฮะ สุดเลย แต่ลงนิดเดียวนะ ฉะนั้นมีโอกาสสูงมากเลยที่รอบนี้จะตัดลงมาอีกลึกๆลึกๆลึกๆเลย บางคนคาดการบิตคอยไว้ที่ 24,000 นะครับ ผมบอกเลยว่าปีที่แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยรอบิตคอยต่ำสุดเมื่อไหร่ มีแนวรับแนวต้านตรงไหน bottom ตรงไหน พอเราคิดว่าต่ำสุดแล้วเราซื้อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันยังต่ำได้อีก <laughs> ต่ำสุดที่เราคิดว่าต่ำสุดแล้วสุดท้ายมันยังต่ำได้อีก ฉะนั้นผมเลยเปลี่ยน mindset ใหม่เลยครับ ในปีนี้ผมไม่สนใจแล้วบิตคอยมันจะขึ้นจะลงยังไงก็เถอะ ขอให้สัญญาณให้ชัด เทรนด์ให้ชัด ถ้ามันจะลงผมก็จะ short short ไปเรื่อยๆครับ ตามสัญญาณไปเรื่อยๆ ถ้ามันขึ้น ผมก็จะ long ก็คือซื้อทำกำไรขาขึ้น ผิดทางผมก็แก้ไม้ แต่ผมจะไม่เล่นสวนเทรนด์ จะยึดอินดี้ตัว CDC ตัวนี้ครับเป็นหลัก ริบบิ้นแดงก็คือต้อง short ริบบิ้นเขียวก็คือต้อง long จะไม่สวนเทรนด์ริบบิ้นน้ำเงินก็ long ริบบิ้นเหลืองก็ short เพราะว่าเหลืองเนี่ยคือกำลังจะแดง น้ำเงินนี่คือกำลังจะเขียว แต่บางครั้งก็มีน้ำเงินแล้วก็หลอกมาเป็นแดง แล้วก็น้ำเงินแล้วก็หลอกมาเป็นแดง ตรงนี้ต้องดูอินดี้ตัวนี้ประกอบ เราจะได้ไม่โดนหลอก และดูสัญญาณของลูกศร VDUB ซึ่งตอนนี้ครับ VDUB เห็นไหม เขียวขึ้นแล้วก็แดงลงมา แล้วก็เขียวแล้วก็แดง ตอนนี้แดงมานานละ เลยคิดว่าให้มันยกขึ้นก่อน ตึ้งขึ้นไปนะครับ อีกสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวให้หาจังหวะ short เอาอีกทีหนึ่ง นะครับหาจังหวะ short เอาอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ time frame week นะครับก็เห็นได้ชัดว่ามันกำลังจะกดลงอีก แล้วถ้า time frame week ลงจริงๆเนี่ยนะครับ แนวรับแบบต่ำๆเลยนะอยู่ตรงบริเวณ 29,000 นี่คือโหดมากนะครับบอกเลยว่าโหดมากอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกคริปโตฉะนั้น ตอนเนี้ยนะครับบอกเลยว่าไม่ควรเลยใช้เงินในพอร์ตใหญ่ ผมจะเล่นแบบนี้ฝั่ง spot เนี่ยใช้เงินก้อนใหญ่นะครับเล่นฝั่ง spot ส่วน future จะใช้แค่ 5 หรือ 10% ของเงินในก้อนใหญ่ที่มีนะครับ เข้าไปเล่น future ช่วงนี้ผมเล่นในฝั่ง future หมดเลยคือใช้เงินแค่ 5-10% ของเงินทั้งหมดที่มี และพอร์ตใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่เงินทั้งหมดในชีวิตนะครับเราแบ่งมาแค่ไม่เกิน 20% สมมุติคุณมีล้านหนึ่งคุณเอามาเทรดคริปโตได้แค่ 200,000 ถ้าคุณมากกว่านี้นะครับคุณจะเสี่ยง แล้วก็สุดท้ายคุณจะได้ไม่คุ้มเสีย เชื่อผมเถอะนะครับผมเห็นคนล่มจมกับคริปโตมาเยอะแล้วนะครับบางคนเนี่ยแอบขโมยเงินแฟนมาลงทุนนะหวังว่า ได้กำไร 2-3 เท่าเอาเงินไปคืนแฟนแล้วมีเงินกำไรเหลือมาซื้อของขวัญสร้างความสุขในครอบครัว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันกลับกันเงินแฟนก็หมดเงินตัวเองก็หมดเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับมีปัญหาครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันมากมาย อันนั้นก็คือคุณใช้เงินเกินตัวลงทุนแบบผิดวิธีเขาเรียกว่าลงทุนแบบการพนันคือ all in หมดตัวเลยไม่ได้นะครับคุณต้องกระจายสินทรัพย์ออกไปกว้างๆนะครับลงทุนในทองคำลงทุนในหุ้นนะครับที่มีปันผลเป็นกระแสเงินสดนะหุ้นที่เติบโตอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือหุ้นเกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยไม่ใช่สิหุ้นเกี่ยวกับสินค้าพื้นฐานนะอุปโภคบริโภคนะฮะพวกสินค้าฟุ่มเฟือยแก้วแหวนเงินทองอะไรเงี้ยมัน แฟชั่นอะไรพวกนี้ครับมันเวลาวิกฤตมันไม่โตนะครับ พวกสินค้าพื้นฐานนะของที่ต้องกินต้องใช้อ่ะนะครับหุ้นตัวนี้ครับจะมีกระแสเงินสดปันผลดีเนาะแล้วก็อาจจะเก็บเอาไว้ในเรื่องของตราสารหนี้นะครับเอาไว้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับมัน safe safe ไปหน่อยคือให้กระจายนะครับที่สำคัญเลยก็คือต้องมีกระแสเงินสดนะครับมีเงินสดหมุนเวียนในบัญชีหรือว่ามีเงินสดพอที่จะใช้ยามฉุกเฉินได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากการลงทุนในคริปโตแล้วนะครับอย่าลงทุนในคริปโตอย่างเดียวเพราะมันเสี่ยงบางคนบอกว่าถ้าแบ่งเยอะขนาดนี้แล้วมันจะเหลือกี่บาทใช่ครับ เวลาเราลงทุนกระจายกระจายโอเคเงินมันน้อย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 แต่เวลาเสียมันก็เสียน้อยน้อยน้อยเหมือนกันคุณปึ้งเลยคริปโตล้านหนึ่งแล้วที่อื่นไม่มีอีกแล้วถ้าหมดก็คือหมดเลยชีวิตคุณพังเลย เห็นไหมครับเราจะใช้ระยะเวลาครับและจำนวนครั้งที่เราชนะมาเป็นตัววัดเช่นคุณมีเงิน100,000คุณก็ชนะ 100% ให้ได้สัก10 ครั้งสิคุณก็ได้ล้านหนึ่งแล้ว เห็นไหมไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีล้านหนึ่งแล้วเพื่อหวังได้กำไรล้านหนึ่ง นั่นคือคุณหวังฟลุกนะครับแต่คนที่หวังเติบโตแบบยั่งยืนเนี่ยคือลงทุน100,000ให้ได้ 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 เพิ่มไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันเลยนะครับสำหรับคริปโตเคอเรนซีเนี่ย บอกเลยว่า Bitcoin ตอนนี้ดูยากมากนะครับดูยากมาก จะทุบ ก็ดูเหมือนจะลงไม่ไหวแล้วนะครับ จะขึ้น ก็ไม่มีสัญญาณไม่มีเทรนด์อะไรเลยนะครับคงจะต้องรอข่าวสารออกมา support ให้มากขึ้น 1 มาตรการต่างๆของเฟดนะครับ 2 ดูทิศทางของเจ้ามือครับว่าเขาจะเอายังไงเขาจะซื้อบิตคอยน์เพิ่มไหมถ้าซื้อบิตคอยน์เพิ่ม เวลามันดีดกลับตัวขึ้นนะครับมันจะดีดแบบนี้ สมมุติตรงนี้เป็นจุดกลับตัวนะดีดขึ้นตึ้ง ไม่ต้องไปรีบซื้อครับเดี๋ยวมันจะมีจังหวะย่อลงมารับ แล้วก็ค่อยดีดขึ้นอย่างนี้ คุณรอรับตรงนี้ จำไว้นะไม่ใช่ดีดตึ้งอุ้ยไม่ไหวแล้วฉันตกรถแล้วตกรถแล้วรีบซื้อรีบซื้อรีบซื้อสุดท้ายเจ้ามือทุบตึ้งลงมา ตกใจขายเพราะโอ้โหเนี่ย ไม่น่าเลยรู้แล้วรู้ทั้งรู้ว่ามันลงคุณตกใจขาย เนี่ยครับคือเมาครับจำไว้เลยครับให้มันดีดขึ้นไปแล้วคุณรอรับตรงนี้จะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างครับ 20-30% ก็ช่างรอรับจังหวะย่อแบบนี้เสมอนี่คือเทรนขาขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณหวังจะ short นะครับหวังจะ short เนี่ยก็ให้มันดีดขึ้นแค่นิดเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะร่วงอย่างนี้ต่อ คือต้องไม่เกิน EMA 55 ครับ หรือประมาณ 40,000 ผมตั้งไว้ประมาณ 40,000 ถ้ามันดีดขึ้นนะแล้วไม่พ้นนะครับไม่พ้นเส้นสีแดงเนี่ย EMA 450 นะครับถ้าพ้นเส้นสีแดงไปรอจังหวะย่อลงมาแล้วค่อยเก็บแล้วเดี๋ยวเป็นเทรนขึ้นนะครับนี่คือพ้นเส้นสีแดง นี้ แล้วก็ย่อลงมาแถวๆเส้นสีแดงแล้วดีดขึ้น เนี่ยเส้นสีแดงนี้นะ เนี่ย แต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นเทรนขาขึ้นครับมันจะขึ้นได้แค่ประมาณหนึ่งไม่เกินตรงเส้นสีแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่วงเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะเปิด short อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เผลอๆพรุ่งนี้ 7 โมงเช้า ผมอาจจะได้ short ก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูหรือจะเป็นพรุ่งนี้ในไลฟ์นะครับ อาจจะเปิด short เล่นๆนะครับ คือยังไงคือถ้าเกิดเฟดประกาศข่าวที่เป็นผลบวกต่อ Bitcoin ผมก็เชื่อว่า Bitcoin ขึ้นได้ไม่เยอะหรอก เพราะเฟดมันไม่เคยทำให้ราคา Bitcoin ขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเฟดประกาศข่าวที่เป็นผลลบต่อ Bitcoin ร่วงยับ แล้วผมเปิด short เอาไว้พรุ่งนี้โอ้ มันเลย มันเลยครับหรืออาจจะเปิด short ไว้แต่ 7 โมงเช้าพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวรอผมวิเคราะห์และเดี๋ยวจะส่งไปให้ในไลน์กลุ่มพอร์ตเงินแสนสู่เงินล้านซึ่งเป็นไลน์กลุ่มของเพจคริปโตเคอเรนซีนะครับใครที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับเข้ากลุ่มได้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรผมตั้งขึ้นมาเพื่อ อยากจะ เป็นอีก หนึ่งไอเดียนะครับที่จะแชร์ให้กับนักเทรดหน้าใหม่ที่อาจจะเทรดตามอารมณ์อยู่เทรดตามกระแสเทรดตามที่เขาว่ากันมาเป็นเม่าว่าง่ายๆนะครับอยากจะยกระดับความคิดของคน มือใหม่นะนักเทรดมือใหม่เหล่านี้ ให้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อ ของเจ้ามือนะครับหรือนักลงทุนรายใหญ่หรือตกเป็นเหยื่อของกลไกนะครับของตลาดนะครับตลาดทุนที่ชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับโดยใช้ประสบการณ์ของผมที่ผ่านมานะครับที่เสียมาเองกับตัวไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับมาแชร์ว่าเฮ้ยวิธีนี้อย่านะต่อให้คุณได้ก็ไม่คุ้มหรอกเพราะมันคือความเสี่ยงที่สูงจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากกันเอาไว้นะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรพูดคุยมากมายนะครับก็สรุปได้ว่าคริปโตตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่ควรซื้อไม่ควรขายถ้าเกิดคุณถือไว้อยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยแสดงว่าคุณยังเล่นไม่เป็น เพราะสัญญาณขายมีมาตั้งนานแล้วสัญญาณขาลงกลับตัวลงมีมาตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่ขายถ้ายังถืออยู่แล้วอ้างว่าฉันจะถือยาว สมมุติถ้าบิตคอยน์ปีนี้ร่วงไปถึง 22,000 จริงๆคือจุดต่ำสุดตลอดกาลเลย คุณจะทำยังไง เหรียญที่คุณถืออยู่บางเหรียญอาจจะเจ๊งไปเลยบางเหรียญอาจจะ 80% 60% คุณจะทำยังไง เนี่ยฉะนั้นไอเดียที่ว่าถือยาวเนี่ยไม่ขายไม่ขาดทุนเนี่ยคิดให้ดี ผมวาดภาพให้ดูก่อนจากกันไปนะครับ นี่คือจุดระนาบของ Bitcoin ใช่ไหม ที่มันสตาร์ทขึ้นมานะครับเอาจากจุดตรงนี้ ยกมาจุดสูงสุด เห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้ทีนี้จะขีดใหม่นะครับขีดใหม่จากจุดตรงนี้ ยกขึ้นมา นี่ แล้วก็ย่อ นะครับทีนี้รอบนี้มันยังไม่เรียกว่าการยกนะครับเพราะมันยกมานิดเดียวเองนะครับมันยกมานิดเดียวเองนะ ยกมาน้อยมากนะฮะนี่ time frame เดือนนะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดบอกว่านี่คือการยก มันน้อยอ่ะนะครับมันน้อย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นฮะถ้านี้มันยกขึ้นแรงก็จบ นะครับก็จบเลยบิตคอยน์จะร่วงลงยาวๆร่วงลงมาเยอะพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปไฮใหม่นะครับและจะเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ครับ มันขึ้นได้แค่นี้ และหลังจากนั้นก็ เนี่ยมันจะลงมาถึงไหนแนวรับต่ำสุดก็คือเสมอตรงนี้แถวๆนี้ครับ นี่จะเป็นแนวรับต่ำสุดที่มันเกิดขึ้นในรอบนี้นะครับราวๆ 29,000 นะครับ 29,000 แต่ถ้ามันลงมาที่ 24,000 เลยก็คือตรงเส้นสีฟ้าตรงนี้ครับเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ 21,000 22,000 เนี่ยแถวๆนี้ครับ เพราะว่าเส้นนี้ก็จะยกขึ้นเรื่อยๆเนาะผมขีดไว้ประมาณ 22,000 แล้วกัน นะ ต้องย้อนมาดูในอดีตก่อน อันนี้ 35,000 โอเค เนี่ยยอดนี้กับยอดนี้ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับจะเรียกว่าเป็นยอดเดียวกันยังได้เลย เรียกว่าเป็นยอดเดียวอย่างนี้ยังได้เลยครับ เนี่ย อาจจะขีดแค่เป็นเทรนแบบนี้ก็ได้นะครับทีนี้คุณคิดว่ามันจะต้องย่อเท่าไหร่ล่ะถึงจะขึ้นไปสร้างไฮใหม่ได้เนี่ย ผมว่าถ้าลงมาถึงตรงนี้ 20,000 ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพื่อที่จะวิ่งไป 100,000 มันลงเพื่อขึ้นนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าบิตคอยน์เป็นอะไรที่มีจำนวนจำกัด ยังไงมันก็โตนะครับแต่ใช้เวลากี่ปีล่ะ เนี่ย ถ้ามันลงมาถึง 20,000 จริงตามที่มีบทวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลย จริงไหมไม่ได้น่าเกลียดเลยครับเพื่อที่จะไปทำไฮใหม่ที่ 100,000 ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันย่อลงมาตั้งเยอะแทนที่จะขึ้นไปสัก 8-9 หมื่นนะครับแล้วย่อลงมาเหลือสัก 40,000 30,000 แล้วค่อยขึ้นไปแสนอันนั้นก็ถือเป็นแพทเทิร์นถูกต้องแต่ตรงนี้มันฝืนไงมันฝืนธรรมชาติฝืนตาม รูปแบบตามตำราที่เขาสอนกันมา มันควรจะลงแล้วก็ขึ้นไปแรงๆแต่นี้มันลงมาแรงแต่ขึ้นได้แค่นี้ มันก็จะมี2ทางคือ1ลงมาให้สุดแล้วขึ้นทีเดียวกับ2ครับ ก็คือ อยู่อย่างนี้ฮะ ยึกยือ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 แล้วก็ขึ้น มันมี2ทางแบบนี้ครับ คือไม่ลงมาสุดอะแต่อยู่แถวๆเนี้ย ยึกยือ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 แล้วก็ขึ้น งั้นถ้าเกิดคุณเล่นถือยาวเนี่ยเสียเวลามหาศาลเลยครับ เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นสั้นเล่นเป็น trend short long short long เนี่ยครับลองศึกษาเครื่องมือที่ชื่อว่า future ดูแล้วถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงก็เล่นเลเวลเลทแค่1เท่าเหมือนกับฝั่ง spot ปกติ ยึกขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็เก็บกำไรได้ยึกลงคุณก็เก็บกำไรได้นะฮะยึกขึ้นยึกลงยึกขึ้นยึกลงนี่ time frame เดือนนะครับนี่ time frame เดือนนะบอกก่อนนะ ฉะนั้นคุณเก็บกำไรได้ทุกรอบเลยเผลอๆได้เป็น 100% 200% โดยที่ตลาดอาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปไหน เผลอๆลงด้วยซ้ำคุณก็สามารถเก็บกำไรได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อ วันก่อน 2 วันผมเก็บมาได้ 5,000 บาทอย่างเงี้ย ถ้าปีหนึ่งผมเก็บอย่างนี้ได้สัก 20 ครั้งต่อปีแสดงว่าเดือนละ 2 ครั้งแค่นั้นเองนะครับ 24 ครั้งแล้วกันเนาะโอ้ก็ เดือนละ 2 ครั้งก็เดือนละหมื่นนะครับ ก็พอเป็นค่าใช้จ่ายไหม ประมาณนี้โดยที่ใช้ทุนแค่ 200 US 130 US ด้วยซ้ำไปตอนนั้นน่ะ ที่ว่าได้ 5,000 อ่ะ ใช้ทุน 130 US เท่านั้นเอง ก็ใช้ทุนประมาณ 3-4 พันประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับทิศทางของคริปโตเคอเรนซีในตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะ รอเรื่องของเฟดประกาศมาตรการอะไรออกมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกราฟกันอีกทีหนึ่งอาจจะได้เปิด short รอไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้า วันที่ 4 นะครับ มันร่วงจริงๆ เราก็จะเก็บกำไรไปพร้อมๆกัน ฝากเตรียมทุนเอาไว้ในพอร์ต future ไว้ให้ดี เราจะทำกำไรขาลงกันนะ มีโอกาสสูงมากจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคอร์สเทรดเดอร์เงินล้านนะครับ มีประชาสัมพันธ์อยู่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีผู้สมัครนะครับ เข้ามาจองสิทธิ์กันเรื่อยๆนะครับ เต็มเมื่อไหร่ผมจะลบโพสต์ทิ้งออกทันทีเลยนะครับ ฉะนั้นรีบด่วนเลยนะครับ คอร์สเปิดวันที่ 14 15 นี้นะครับ สอนตั้งแต่ basic ไปจนถึงการเทรด future เลยนะครับ และพบกันนะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ